สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่มีคนออกมาเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นเกี่ยวข้าว มาเบิ่งค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ของเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เตยได้เกี่ยวซอยเพิ่นนิดเดียวพี่น้อง นิดเดียวอีหลี เลยได้ลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าว ได้ขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เพิ่นเกี่ยวทั้งหมด เกี่ยวห้าคนเนาะพี่น้อง เกี่ยวห้าคน แล้วไปแล้ว รอตั้งแต่กู้แต่ถอนเด้อพี่น้องบัดนี้ เมื่อวานนี้ถามกันว่า สิได้จักถุง เอา บอกกันไว้แล้วเด้อ แต่ว่า 50 ถุงพี่น้อง ยายหนุ่ยก็ 50 พี่สายใหญ่บอกว่า 65 หลานบอกว่า 60 พะนะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิได้เท่าใดพี่น้อง ถ้ามารอลุ้นกันมื้อสีเนาะพี่น้อง รอลุ้นมื้อสี อึ๊บ เดี๋ยวให้เลาะเบิ่ง เสร็จเรียบร้อยเบิดแล้ว เอ้า รองเท้าเตยอยู่นี่ตัวนี้พี่น้อง นะ เสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ บรรยากาศทุ่งนาหลังจากที่เก็บเกี่ยวออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลือตั้งแต่นี่ละ อึ๊บ เหลือตั้งแต่กู้แต่ท่อน แล้วก็หม่องนี้อีกนิดนึงพี่น้อง ข้าวเจ้า ตรงที่บ้านหลังบ้านหลังน้อยนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยว บ่รู้ว่ายายหนุ่ยหรือว่าเฒ่าเงาะยายหนุ่ยเนาะสิมาเกี่ยว เหลือนิดเดียวจ้ะ ตรงแต่ว่าส่วนที่อยู่ติดกับที่มีไฟฟ้านะจ้ะ ที่ไฟฟ้าส่องฮอดส่องถึง บ่เป็นหมากอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่กี้บ่เชื่อเพิ่นเด้ว่าหม่องใดเป็นไฟ ข้าวสิบ่ออกฮวง แม่นความเพิ่นอีหลีแหละพี่น้องเบิ่ง บ่ออกเลยจ้ะนะ ไฟหลอดเล็กๆ น่ะจ้ะ บ่ออกเลย เนี่ย มึงดู โอ้ เสียดายข้าวแท้พี่น้อง ได้หลายเติบเด้อนี่จ้ะ ถ้ามันเป็นฮวงเนาะ พี่น้องว่าบ่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเพิ่นมาเกี่ยวเอาจ้ะ โอ้ เอ๊ะ มันเป็นอีหยังหือพี่น้อง มันเป็นหยังคือบ่เป็นหมาก ตรงที่ถืกไฟนะจ๊ะ ตรงถืกไฟบ่เป็นหมากเลยเด้อพี่น้อง บ่เป็นฮวงออกมาเลยจ้ะ ก็งึดเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้บ่เคยคิดว่ามันเป็นนำไฟเด้พี่น้องจ๋า บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นนำไฟเนาะจ้ะ ก็เถียงเพิ่นแล้วเนาะ ว่ามันบ่เกี่ยวกันดอก บ่เกี่ยวกันพะนะพี่น้อง บัดพอมาสัมผัสอีหลีแล้วว่า เป็นนำไฟอีหลีเนาะ ข้าวบ่ออกฮวงอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายหนุ่ยบ่มา บ่มีคนมาจ้ะ เงียบหลาย บ่มีคนออกมาทุ่งนาเลยมื้อเนี่ย เอา ก็สิได้เฮ็ด เก็บข้าวเก็บของ เก็บข้าวเก็บของพู้นน่ะพี่น้อง มื้อเช้านี้เตยไอ้นั่นร้านกาแฟแล้วจ้ะ มื้อเช้าเฮ็ดอะไรนะ เอิ้นบ่ถูกเนาะพี่น้อง เก็บของไปไว้บางส่วนแล้วจ้ะ นู่น เหลือที่สิเก็บ ไปซื้อของเพิ่มจ้ะ เหลือแต่ซื้อของเพิ่ม ซื้อพวกแก้วพวกหยังเพิ่มเนาะพี่น้อง แก้วช็อต ไอ้แก้วช็อตเตยแหมพี่น้อง จักว่าหายไปไส พี่มอดเอาติดรถไปนำหรือจั่งใดซั่นเด้พี่น้อง แก้วอันเล็กๆ แก้วช็อตแหม แก้วตวงกาแฟตวงหยังนะจ้ะพี่น้อง คือสิได้ซื้อใหม่ล่ะ สิได้เข้าไปในหมู่บ้านหรือจั่งใด เดี๋ยวให้ เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง เสียบน้ำร้อนไว้อยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้เตยอันนั้นกาแฟแล้ว ไปกินกาแฟแล้วพี่น้อง เอ้า เอาโรงเรียนลูกตาล ลงแขกเกี่ยวข้าวตัวนี่แหมพี่น้อง ลืม โอ้ย เพิ่นลงแขกเกี่ยวข้าวจ้านะ โรงเรียนลูกตาล หลังโรงเรียนลูกตาล เอาลืมไปด้วยล่ะพี่ว่าเพิ่นลงแขกเกี่ยวข้าว โอ้ บ่ได้ไปจ้อยพี่น้องจ๋า คาเฮ็ดอีหยังบัดเนี่ย บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังหัวก็แล้วแม่จ้า ทำความสะอาดเฮือนซานบ้านซอง ค่อยๆเก็บค่อยๆหยัง เอ้า บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ฟังเสียงเอา อยู่ใกล้ๆโรงเรียน เอาอีกบ่กี่มื้อก็ได้เปิดร้านกาแฟเด้อพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวพะนะ โอ้ยเนาะ บ่แม่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวติพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เปิดเด้อพี่น้องจ๋า ร้านกาแฟ เพราะว่าเตยเก็บของเก็บหยัง เตยเช็คกาแฟเช็คหยังหมดแล้วพี่น้อง กาแฟโบราณโบราณอีหยังเก็บใส่กระปุกใส่หยังหมดแล้วค่ะ นะคะ กาแฟโบราณอีหยัง โกโก้ เก็บใส่ไว้เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ต่อสายน้ำออกจากถังน้ำแข็งจ้ะ แล้วก็ตรงนี้สำหรับ นี่บอกลุงไว้แล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับที่เฮ็ดไว้หม่องล้างแก้วล้างหยังพี่น้อง เรียบร้อยเบิดแล้วจ้า เอาของ เอ้า ลืมเอาแก้วตัวนั้นมาอีกละ เนาะพี่น้อง ลืม จะได้หาไอ้ที่ใส่เครื่องอันตีฟองนมตัวบัดเนี่ยพี่น้อง นะคะ มื้อเช้านี้แต่เช็คกาแฟเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว ค่อยๆซื้อ ค่อยๆเก็บไปจ้ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังบ่ครบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยๆซื้อ ค่อยๆนั่นไป อันนี้เป็นที่เก็บเมล็ดกาแฟพี่น้อง เตยมักเข้มๆพี่น้อง เตยเลยใส่แบบเข้มเนี่ยเนาะ เอาตามที่เจ้าของมักแม่พี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าสิมีคนมักคือกันบ่ เพราะเตยมักกินกาแฟเข้มๆพี่น้อง ตามนี้ล่ะ เฮ็ดไปพี่น้อง ขายได้บ่ได้ ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงเนาะพี่น้อง มันเป็นความสุข หลายๆท่านอาจจะเป็นคือกันกับเตยเนาะ มันเป็นความสุขที่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักเนาะพี่น้อง ขายได้บ่ได้จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง อ่ะ นะคะ อีกบ่กี่มื้อก็พร้อมเปิดเด้อพี่น้องจ๋า ฝากสนับสนุนร้านกาแฟวิ่งเว้า ร้านน้อยๆ กลางทุ่งไร่ทุ่งนานำเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ได้ อย่าลืม อย่าฟ้าวลืม อย่าฟ้าวปะกันเด้อ นะคะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณ FC ต้าวลูกตาล FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC คำมอด FC สู่ผู้สู่คนเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่บ่ลืม ที่ยังสนับสนุนกันอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณหลายๆจ้ะ อยู่ดีสบายสู่ผู้สู่คนจ้า ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า